สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับก๊อฟมหาชนครับ และวันนี้ก๊อฟอยู่กับรถยนต์ Nissan Almera สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นรุ่น VL ครับ ข้างๆก๊อฟนี้นะครับ เป็นรุ่น VL สีแดงนะครับ คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ และรถคันข้างๆนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ เป็นรถของคุณพี่อัศวินนะครับ ซึ่งคุณพี่อัศวินกำลังเดินทางมารับรถคันนี้นะครับ คันนี้ก็แต่งพิเศษนะครับ ก็จะเป็นชุดแต่งของ Drive หกแปด นะครับ รุ่น สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กรมดำสวยๆเลยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมรถคันนี้กันนะครับ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับ ด้านหน้าคันนี้นะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งนะครับ เป็นสเกิร์ตของ Drive หกแปด นะครับ และรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ เป็น Drive หกแปด สองศูนย์สองศูนย์ ตัวชิ้นงานเขาก็จะครอบมาแนวนี้นะครับ ลูกค้าแล้วก็มีตัดขอบด้านล่าง มีลิ้นด้านล่างสีดำให้ด้วยสวยๆแบบนี้ครับ ตรงกลางก็จะเป็นโลโก้ของ Drive หกแปด เขาด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ย นิสสันอัลเมร่าคันนี้นะครับ เป็นรุ่น VL เนี่ยเขามาพร้อมกับเรดาร์ด้านหน้านะครับ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการเบรกก่อนการชนด้านหน้านะครับ แล้วก็เป็นระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้าด้วยนะครับแล้วรุ่น VL เขาก็จะมีเป็นไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยสวยๆแบบนี้เลยเป็น แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะครับของรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะมาเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ มีไฟหรี่นะครับเป็น แอล อี ดี เป็นรูปมุมแมลงตรงนี้ด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ให้ความสว่างนะครับ แล้วก็เพิ่มทัศนวิสัยในยามขับขี่ในยามกลางคืนนะครับ ให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ คันนี้เนี่ยก็ในเซตเราจัดเป็นโปรพิเศษนะครับ เป็นล้อแม็กรมดำนะครับ หรือว่าจะต้องการเป็นแบบปัดเงา อันนี้สามารถแจ้งก๊อฟได้เลยนะครับ ว่าอยากได้แบบไหนแจ้งมาได้เลยครับผม คันนี้นะครับอ่าเพิ่มเติมด้านข้างก็ใส่เป็นสเกิร์ตนะครับ บันไดข้างของ Drive หกแปด สองศูนย์สองศูนย์ เช่นกันครับ และก็เพิ่มเติมกับรถคันนี้นะครับ ก็จะติดตั้งเป็นในส่วนของกันสาดนะครับบานประตูหน้าและประตูหลังให้ด้วยนะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นด้วยครับ และรถทุกคันนะครับ ซื้อกับก๊อฟนะครับก๊อฟติดตั้งเป็นฟิล์มนะครับเซรามิกอย่างดีเลยของให้ครูให้ลูกค้าทุกคันด้วยครับผม ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะครับ ว่าต้องการเป็น หกสิบ สี่สิบ หรือว่าจะเป็น แปดสิบ ก็สามารถเลือกได้ครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่ด้านหลังก็จะมาพร้อมกับล้อนะครับ ที่เป็นอ่า แบบพ่นดำแบบนี้มาให้นะครับ ในเซตเลย อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นพ่นดำนะครับคันนี้ แล้วก็ด้านหลังของเขานะครับ ก็ไฟท้ายเขาก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ และรุ่นนี้เป็น VL นะครับ ก็จะมีตัวหนังสือ VL บริเวณนี้ติดตั้งไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในเซตเนี่ยก็จะเป็นสเกิร์ตนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสเกิร์ตของ Drive หก แปด สองศูนย์สองศูนย์ ครับ และรุ่นนี้นะครับเขาก็จะมีเป็นสปอยเลอร์เป็นหางเป็ดแบบนี้มาให้ด้วยนะครับ สีดำสวยๆแบบนี้เลย ยกขึ้นมานิดนึงนะครับกำลังสวยเลย แล้วก็คันนี้นะครับก็ ก๊อฟติดตั้งเป็นตัวผ้ายางนะครับ ให้ลูกค้าด้วยนะ เป็นผ้ายาง กันสาดท้ายนะครับ แบบนี้นะ ก็สามารถวางของเปียกๆลงไปได้นะครับ ก็ น้ำก็จะไม่ทะลุลงไปเปียกบริเวณพรมหรือมาด้านล่างนะครับ ลูกค้า อ่า เดี๋ยวไปดูด้านในตัวรถกันต่อเลยครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น VL นะครับ ก็ รุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับฟังก์ชันที่เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูจากแผงประตูกันเลยครับผมอ่าแผงประตูเขาก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ พร้อมด้วยอ่า บุนุ่มมาให้บริเวณนี้ให้ด้วยนะครับ นุ่มๆเลยเป็นหนังสีดำนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับ ก็จะสามารถพับด้วยระบบไฟฟ้าจากด้านในได้เลยนะครับ กระจกประตูก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ แล้วก็ขึ้นลงในส่วนของผู้ขับขี่เป็นแบบอัตโนมัติให้ด้วยครับ มือเปิดตรงนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้มาให้นะครับ สวยๆเลยนะ อ่าดูด้านในตัวรถกันบ้างครับ ก็ด้านในตัวรถนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นแบบสามก้านแบบนี้นะครับ นี่เลย แล้วก็ด้านซ้ายนะครับก็จะมีพร้อมกับอ่าสวิตช์นะครับ ควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็หน้าจอ ที เอฟ ที นะครับ เป็นหน้าจอแสดงผลด้วยนะครับ แล้วก็ด้านขวาก็จะมาพร้อมกับสวิตช์ อ่า speakerphone นะครับ สามารถ สั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ รับสายวางสายจากโทรศัพท์จากสวิตช์ปุ่มนี้ได้เลยครับผม แล้วก็ในส่วนของอ่าเบาะนะครับเขาก็จะมาเป็นเบาะหนังนะครับ ซึ่งเป็นเบาะหนังโคเอมูเร่นะครับ สีดำแบบนี้เลย เป็นเบาะสะท้อนความร้อนนะครับ ลูกค้านั่งแล้วไม่ร้อนเลยนะครับ ให้ความรู้สึกเย็นสบายเลยครับ แล้วก็รุ่น VL นะครับ กระจกมองข้างเขาก็จะเป็นกระจกดีไซน์ไร้ขอบแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยเนี่ยแบบนี้เลยดูดีมากเลยนะครับ อ่าหน้าจอนะครับ ตรงนี้หน้าจอของเขานะครับ ก็จะเป็น หน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวขอออนขึ้นมาให้ดูเนาะ อ่าเนี่ยครับพอเปิดขึ้นมาหน้าจอก็จะ ขึ้นมาแบบ นี้นะครับ นี่เป็นนิสสันแบบนี้นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อกับ ในส่วนของกล้องมองภาพรอบคันนะครับ ของรุ่น นี้นะครับเขาก็จะมีเป็นกล้องมองภาพรอบคันมาให้แบบนี้ด้วยนะครับ นี่เลย เพิ่มทัศนวิสัยนะครับ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยนะครับ ให้ตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็กล้องของเราเนี่ยมาพร้อมกับระบบเรดาร์นะครับ ตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบตัวรถให้ด้วยนะครับ อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ ที่บ้านใครมีเด็กน้อยๆนะครับ หรือว่าจะมีเป็นน้องหมาน้องแมวนะครับ ที่แบบวิ่งอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ในภายในบ้านเนี่ย อันนี้ก็ระบบสามารถตรวจจับได้นะครับ หากเขาเข้ามาใกล้ตัวรถเราเนาะ แล้วก็ตัวแอร์นะครับ ก็จะเป็นแอร์แบบอ่าเป็นดิจิตอลแบบนี้นะครับ สามารถปรับขึ้นลงนะครับ อุณหภูมิได้เหมือนอ่าอุณหภูมิของแอร์บ้านเลยแบบนี้เลยนะครับ นี่เลย แล้วก็เกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ แบบนี้นะ เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ Push Start บริเวณนี้นะครับ สามารถกดปุ่มนะครับ เพื่อเปิดรถและปิดรถจากตรงนี้ได้เลยครับผม และหลังจากที่เราได้ชมตัวรถทั้งภายนอกและภายในกันไปแล้วนะครับ ก๊อฟขอเสนอโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ คันนี้นะครับแต่งแบบนี้นะครับ ลูกค้าสามารถใช้เงินน้อยๆนะครับ ออกรถเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รับชุดแต่งรอบคันพร้อมด้วยแม็กรมดำแบบนี้นะครับ หรือว่าต้องการเป็นแม็กปัดเงาวันนี้แจ้งก๊อฟได้เลยนะครับ สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ โทรหาก๊อฟได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง เก้า ห้า สอง เก้า สอง ครับ หรือสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์นะครับ โดยคลิกจากลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ